หนีหมามาเที่ยว
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอีกแล้ว
ที่เดิมเหมือนเดิม
ที่เดิม
วัดพระแก้วเพราะว่า
เปลี่ยน แต่เราเปลี่ยนเวลานะ
ใช่ เพราะว่าตอนเนี้ยเขาเปิดให้เข้าตอน
กลางคืนกลางคืน
เออกลางคืน
กลางคืนกลางคืน
ว่ะกลางคืนกลางคืน
กลางคืนถึงสามทุ่มวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าคนไปเที่ยวเยอะขนาด
จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปไหนวันนี้แผนคืออะไร
แผนก็เนี่ยเดี๋ยวเข้าวัดพระแก้ว แล้วก็ไปเยาวราช ไปหาของกินอร่อยอร่อย
ใช่
นี่เรากำลังจะไปต่อแถวเพื่อจะเข้าไปในวัดนะคะ วันนี้คนเยอะมากเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันสุดท้าย วันนี้วันที่หกเขาจะปิดประมาณสามทุ่มแถวยาวมาก ในที่สุดเราก็มาเจอปลายแถว แถวยาวมากทุกคนต้องการที่จะเข้าไปข้างใน เขาแจกหนังสืออะไรคะ
เขาแจกหนังสือพระหูปการะกถานะคะ ซึ่งว่าด้วยความรู้รักสามัคคีมีอุปการะมาก ก็คือเหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันมากนะคะ
เขาก็แจกแจกทุกคนที่เข้าแถวที่จะเพื่อที่จะเข้าไปข้างในนะคะ
ใช่ใช่ ใช่
เกิดมาก็ไม่เคยได้เข้าวัดพระแก้วตอนกลางคืน
ใช่
ใช่ครั้งแรก
คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบเหมือนแบบบรรยากาศเก่าๆความทรงจำเก่าๆมันย้อนกลับมาปะ
ทำไมคุณพูดเหมือนคนแก่เลยครับ
มันเหมือน อ้าวแต่ว่าจริง ๆ ว่าสมัยเด็กอะถ้าเป็นเด็กกรุงเทพหรือเป็นเด็กปริมณฑลก็จะเห็นแบบงาน
ใช่คือบรรยากาศ feel นี้นะ เพราะว่าบ้านอยู่แถวนี้ไงบ้านอยู่แถวนี้ก็จะแบบซึมซับแบบบรรยากาศอยู่ตลอดเวลา
มันจะมีแบบงานอย่างนี้ใช่ ใช่ตอนเด็กยังห่อมาจากบางบัวทองเลยมาเดินเพื่อแบบเขาประดับไฟสนามหลวง่
ใช่ ใช
ราชดำเนินอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือแบบ มันก็เรียกว่าได้ว่ามีความสุขอะ
ใช่
มันก็เป็นแบบเฮ้ยเขาประดับไฟอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็จะรู้สึก เป็นช่วงที่แบบมีขายลูกโป่งอ่ะ
เออ
โปร่ง
เข้าใจปะคือเด็กก็คือจะ happy อ่ะ
ตอนนี้เราได้เข้ามาข้างในกันแล้วนะคะ
ค่ะเฮ้ยขอบคุณค่ะ
เหมือนรวมพลังอะไรเลยนะ
รวมพลังได้ไหว้พระเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราเดี๋ยวเราจะเดินไปเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันคะ
ไปปราสาทพระเทพบิดรค่ะ
น่าเสียดายที่วันนี้เขาปิดไม่ให้เข้าชมนะคะแต่
เขาเปิดให้วันเดียวเมื่อวานนี้ค่ะ
น่าจะประมาณ เมื่อวานวันที่ห้า
วันที่ห้า
วันห้าไง
ฉะนั้นเรารออีกปีหนึ่ง
โอเคอีพีนึงค่อยมาใหม่
A few moments later.
เราก็มีเวลาถ่ายรูปนะครับ ถึงแม้ว่าคนจะเยอะมากแค่ไหนก็ตาม ทุกคนเป็นนางแบบแบบจิกกล้องตาแตกเลยครับ
เฮ้ยแบบซูมเข้าไปใกล้ภาพอุ๊ยแม่
ปลอมไม่กูกูไม่ถ่าย
การแกล้งเพื่อนเป็นงานของเรา
ที่ซูมพอไหมซูมให้เห็นปากเลยนะ
สวยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระแก้วมรกตกันนะคะ คนบอกว่าพระแก้วทำไมสีไม่ใส ใครที่เห็นพระแก้วสีใสๆตามบ้านคือ พระแก้วมรกตจำลองนะคะ เป็นแก้วบ้างเป็นเรซินบ้างนะคะ พระแก้วจริง
เพราะจริงๆเป็นหยกใช่
ๆคำว่ามรกตคือเป็นหยกนะคะเป็นหยกใสนะคะ
การมาวัดพระแก้วมรกตก็สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีนะคะ ไปไหนต่อ
ไปเยาวราช
เยาวราช
A few moments later.
เอาไอ้นี่เนาะสังขยาอันหนึ่งเนาะ
เออ
แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเลือกเป็นราดนมหรืออะไรดี
เอาแต่สังขยา
ร้านนี้กับร้านนู้นต่างกันยังไง
อันนู้นทอด
อันนั้นมันเป็นทอดธรรมดาค่ะ อันนี้คือเขาจะเอามาย่างก่อน
สองคนนี้เขามีปัญหาเขาบอกปลาต้องโขต้องกินตอนเช้า
ใช่
แล้วกลางคืนเย็นๆเขาก็ขายน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋กันกินตอนเช้า
แล้วกินไม่ได้หรอ
มึงจะบ้าเหรอสมัยก่อนตลาดอ่ะ
กูก็กินไม่ได้แล้วมั้ง
เขาก็ขายว่าต้องกดตอนเช้าเพราะเก้าโมงเขาก็เก็บ
นี่มันตลาดกลางคืนเยาวราชอ่ะเขาขายมึงก็ต้องกิน
แดดต้องคือเนาะอ้วนไหม
เออเขาแดกไปเถอะ
โอเค
ฮะ
พอยังเอาอีกเปล่า
แล้วพอแล้ว วิจารณ์หน่อย
นมดี
ถ้าให้เลือก
สังขยา
ไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึงความเป็นสังขยาที่เราเคยกิน
ก็คือว่า มันบอกว่านมข้นดีใช่ปะ
นมได้สังขยาได้อยู่
มันก็ นมข้นที่ไหนก็ได้ไหมถ้ามันจะพูดแบบเนี้ยไปไปทิ้งขยะไป
สังขยา
สรุปมันอร่อยหรือไม่
ก็ได้
ก็ใส่ ก็ใส่นมก็คือได้ แต่ว่าถ้าใส่สังขยาคือได้อยู่
A few moments later.
อันนี้เพื่อนแนะนำว่ามากินก๋วยจั๊บร้านนี้
ก๋วยจั๊บอ้วนโภชนาหน้าโรงหนัง ไม่เคยกินร้านเนี้ย
แล้วทำไมถึงมาร้านนี้
ร้านนี้กินตั้งแต่เด็ก
คนเยอะมากต้องต่อแถว
รอสิ
จริงๆเยาวราชนี่ร้านก๋วยจั๊บเยอะเนอะ
เหมือนสองสองร้านน่ะร้านนี้กับร้านนู้นน่ะไม่เท่ากันในเรื่องพริกไทย
แต่ร้านนี้อร่อย ร้านนู้น ก๋วยจั๊บสามเกาเหลาหนึ่งกระเพาะปลาหนึ่ง
เดี๋ยวนี้ที่ชอบกินลำไยคืออยากกินเนื้อลำไย
เพราะว่าเราเป็นคนลำไย
มาเสิร์ฟแล้ว นี่เป็นเกาเหลาเขากินอะไรเบาๆเพราะว่าเดี๋ยวเขาไปกินขนมอีก อ้าววิจารณ์หน่อย
อร่อย เหมือนเดิม
บอกไว้ก่อนว่าร้านเนี้ยพริกไทยจัดเขาจะเป็นพริกไทยเม็ดๆแล้วแบบต้มให้บานอ่ะ แล้วพริกไทยมันจะขึ้นเยอะ
ไข่เป็ดใหญ่มาก เครื่องในก็ไม่ค่อยเหม็น
สำหรับผมนะ อันนี้ไม่ผ่าน อันอันไหนไม่ผ่านก็ไม่ผ่านเนาะ
เออ
เออ อันนี้
มันอ่อนไปนะ
ใช่รสชาติมันไม่ไปทางไหนเลยอะแล้วแบบมันก็เลยแบบรู้สึกไม่ใช่
อ่อน
ก็ร้านขายก๋วยจั๊บ
เอาหอยนางรมหนึ่งค่ะ แล้วก็ขนมผักกาดหนึ่งค่ะ
ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่ร้านหอยทอด เห็นเพื่อนบอกอร่อย
ค่ะ
อร่อยชอบกินร้านนี้เป็นร้านที่อยู่หน้าตลาดเก่าศาลเจ้าพ่อม้า อันนี้เป็นร้านประจำเราเอง <laughs> เคยขับรถถึกจากแจ้งวัฒนะเพื่อมากิน
ที่เยาวราช
หอยทอดที่เยาวราชทั้งๆที่วันนั้นทำงานแบบอย่างเหนื่อยอ่ะ แต่ว่าคิดว่าต้องมาเจอหอยทอดให้ได้ นี่เป็นหอยทอดหอยนางรมชอบไหมญี่ปุ่น
ชอบ มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้กรอบมากเกินไปอ่ะ
เขาหั่นแล้วแบบว่าหอยยังอยู่อ่ะ อืมใช่ปะ
หอยไม่ไป หอยเป็นหอย
เขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่โหด
อันนี้คือ
คนนี้ request ขนมผักกาด
ผมผักกาด
คนนี้ request
ใช่
ใคร request
ขนมผักกาดทำจากอะไรคะ
ข้าพเจ้า หนุ่มพระจ่าทำจากหนุ่มพระกา
ทำจากแป้ง แป้งผสมหัวไชเท้าค่ะ แล้วเขาก็เอาไปนึ่งค่ะ
อ้าวเหรอ
คนกินก็กินอย่างเดียวจริงๆค่ะ
ทำมาจากหัวไชเท้าก็เลยเลือกว่าเป็นขนมผักกาดพวกหัวไชเท้าอีกชื่อหนึ่งก็คือว่าผักกาดค่ะ
เอาจริงๆนะคะพูดตรงนะคะ ไม่เคยกินค่ะเลยไม่รู้ แค่อยากกินเฉยๆรู้แค่ว่าเขาเรียกขนมผักกาด
อ่ะโอเค เรามาทดลองนะคะ
เออ
หวานอะไม่ชอบกินของหวาน
แล้วมึงจะสั่งทำไม
ก็กูไม่เคยกินกูก็ยอมดูนี่หอยเหรอ
หอย
ไม่กินอ่ะ
เอาก็เห็นชอบหอยก็เลยเหลือไว้ให้ ลงมติกันแล้วว่าขนมผักกาดรสชาติปกติ ธรรมดาไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่แต่ว่าหอยทอดอร่อยมาก
อะไรอย่างนี้ได้ ใส่ชุด <laughs> มันคั่วยังไงใส่ชูรส
แสดงว่าอร่อยแล้วล่ะ
ขอดูหน่อย
อันนี้ อันนี้แบบว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้คั่วค่ะ แบบดิบแต่กระเทาะออกมาแล้ว
คนละแขนด้วยคนละแขนกะ
อ่า
อันนี้ไปทำอะไร
เอาไปใส่พวกข้าวอบ พวกข้าวอบเผือกก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นพวกขนมบะจ่างอะค่ะ ที่เขาจะใส่เกาลัดเข้าไป
ต้มกระดูกหมูก็ได้
ต้มกระดูกหมูก็ได้
A few moments later.
วันนี้ก็อิ่มมาก
แล้ว
ใช่ ตอนแรกว่าจะจะกินเยอะกว่านี้
อิ่มแล้วจริงๆวันนี้กินได้น้อยอ่ะเสีย
น้อยเหรอ
กินไม่
น้อยแล้ว
นี่น้อยเราใช่ป่ะ
เราอิ่มแล้วเราก็ต้องกลับอ่ะนะ
ใช่
ตาตาจะปิดแล้ว
ใช่ ก็จะปิดแล้ว
พร้อมนอนตอนนี้
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแต่ฝากเยาวราชไว้ด้วย ถ้าใครมีโอกาสมาแวะมาเที่ยวได้นะเพราะว่าคนน้อยอยู่
คนน้อยมากเลย
แล้วก็ยังไงก็ช่วยเหลือ
กระตุ้นเศรษฐกิจกันนิดนึงนะคะช่วงนี้
กันเองกันต้อง อืมของกินเรากินกันอยู่แล้วทุกวันนะคะ
ใช่ แล้วทุกอย่างก็อร่อยเหมือนเดิมจ้ะ
bye bye
บ๊ายบายทุกคน
A few moments later.
โรตันมานี่เร็ว มาโรตันมานี่เลยโรตันมานี่เลยลีลาเด็ดนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อโรตัสครับ กลับมาแล้วหมาก็ดีใจ เหมือนเราไปเป็นปีนะ <laughs> ได้ไหมอืม ไป หมดหน้าที่เจ้าแล้ว <laughs> ไปนอน
Music keeps me dancing.